สวัสดีครับทุกคนที่เราเห็นอยู่นี่คือ White Mint นะครับ มีชื่อว่ามิ้นท์ญี่ปุ่น จุดเด่นคือทรงใบค่อนข้างกลม ปลูกประดับก็สวย และกลิ่นหอมเย็น จึงเหมาะจะนำมาทำเครื่องดื่ม เนื่องจากมิ้นท์เป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดจากต่างประเทศ เดิมจึงมีในเมืองไทยให้เลือกซื้อหาแค่ไม่กี่พันนะครับ และเลี้ยงค่อนข้างยาก แต่ปัจจุบันนี้มีคนนำเข้ามาเยอะมาก และดูเหมือนจะทนกับสภาพอากาศบ้านเราได้ดีขึ้นด้วยนะครับ การปลูกมิ้นท์ในเมืองไทยจึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป มิ้นท์เป็นสมุนไพรฝรั่งที่น่าปลูกที่สุด น่าปลูกมากกว่าต้นไม้ยอดฮิตอย่างโรสแมรี่ด้วยนะครับ เพราะเอามาใช้งานได้ง่ายกว่า แค่เราเด็ดใบมาใส่แก้ว แล้วก็เทน้ำร้อนใส่ลงไปครับ เราก็ได้ชามิ้นท์แล้วนะครับ หรือเราจะนำใบมิ้นท์มาผสมในเครื่องดื่มอื่นๆ ก็ได้นะครับ ใช้โรยหน้าและทำอาหารได้หลายประเภท มีสรรพคุณช่วยแก้ท้องอืดขับลม แล้วก็ยังสามารถเอาไปสกัดทำน้ำมันหอมระเหยได้ด้วยนะครับ มิ้นท์เป็นต้นไม้ที่อยู่ได้หลายปี แต่เราต้องหมั่นตัดแต่งให้แตกยอดใหม่ๆนะครับ หรือ ไม่ก็ปักชำขยายพันธุ์ให้เกิดต้นใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการปักชำที่ง่ายที่สุดก็คือชำน้ำหรือเอาไปแช่ในน้ำจนรากงอก แล้วค่อยย้ายไปลงในดินนะครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการปักชำก็คือ ตอนที่เราตักก้านนั้นมาใช้ทำอาหาร พอเด็ดใบออกหมด ก็นำก้านนั้นไปแช่ในน้ำตั้งไว้ในที่แดดลำไร ไม่กี่วันรากก็จะงอกขึ้นนะครับ ส่วนคนที่กำลังเลือกซื้อต้นมิ้นท์ขอแนะนำว่าให้เลือกต้นที่มีสภาพที่ดีที่สุด อย่าซื้อต้นที่สลดหรือโทรมเพราะใช้เวลานานมาก กว่าจะฟื้นกลับมาสดชื่นได้นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ แล้วครั้งหน้าจะนำสาระดีๆนี้มาแชร์กับทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ